เห็นเห็นคุณพิธากับคุณหมอชลน่านโอ้โหผมนึกว่าละครติ่งเกาหลีจะฟินกันสุดๆแล้วนะครับพี่ตะ
เหมือนคู่รักไหมคะ
อืม
เหมือนคู่รักที่แบบรักกันหวานชื่น
โอ้โหหวานมาก
แล้วก็มี
ซีรีส์วายพี่ลิลลี่ซีรีส์วายเหรอ
ไม่ คือ ก็มี
<chuckles>
มีคนแซวว่าสมรสเท่าเทียมต้องมาแล้ว
แล้วก็มี แล้วก็มีอะไรนะคะ
<chuckles>
มี เอ่อ มีคนที่เป็นสักขีพยาน ทั้งทำเป็น Heartbeat นะ ทำเป็นอะไรนะคะ สัญลักษณ์แห่งความรักอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็แต่ว่าเบื้องต้นเองเมื่อวานนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากจะคุยกับ เอ่อ พี่ๆเขาเนาะ ก็เช็คข่าวไว้ว่าเจ้าของบ้านน่ะ พรรคประชาชาติเนี่ย คุณทวีสอดส่อง บอกว่าเมื่อวานโอ้โหหวานแหววจนไปฉลอง สังสรรค์กันเลยนะคะ หลังจากที่ เอ่อ มีการเจอกับพี่น้องสื่อมวลชน ก็เลยไปสังสรรค์กันยามค่ำคืนเนาะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุย จริงๆอยากคุยกับเจ้าของบ้านคุณทวีสอดส่อง แต่ดูเมื่อวานนี้อาจารย์วันนอร์นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะบอกเลยนะว่า เอ่อ ทุกอย่างเหนียวแน่นหมด แล้วก็ออกมายืนยันว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามระบบ แล้วก็แบบนี้เราจะกอดคอไปด้วยกัน อาจารย์วันนอร์นี่ออกมา confirm เลยนะคะ สำหรับเรื่อง ที่แปดพรรคร่วม แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องกรณีประธานรัฐสภาค่ะ พี่ๆคะ วันเมื่อวานกลับบอกว่ายังไม่ได้มีการคุยกันในวงแปดพรรคร่วมนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นเรื่องของ สองพรรคการเมืองก็คือระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยไปพูดคุยกันเอง ก็คือเป็นเรื่องที่คู่รักคู่นี้ต้องไปคุยกันเองว่าจะเลือกใครมาเป็นประธานในการจัดงานน่ะนะคะ ว่าไว้อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมลิลลี่เองมองว่าเขาต้องมีการคุยกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องมีการคุยมีการตกลงกันแล้ว แต่ว่าการพูดคุยกันตกลงกันครั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการภายใน ยกเว้นแต่ว่ามันตกลงไม่ลงตัวนะคะ หรือมีเงื่อนไขอะไรทั้งสองฝ่าย อีกไม่นานเกินรอมันก็จะมีการเปิดเผยกันออกมาว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยนะคะ พูดคุยเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร กันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดพูดคุยตกลงกันแล้วเนี่ยทุกอย่างก็คงจะดำเนินไปจนถึงขั้นเปิดสภาผู้แทนราษฎร แต่รับรองว่าต้องมีหลุดออกมาแน่นอน เมื่อวานนี้ดีลลับต่างๆที่เกาะลังกาวี ดีลลับสิงคโปร์ ดีลลับเลสเตอร์ ก็จบลงกลายเป็นดีลลักระหว่างกันนะคะ
ผมผมคิดอย่างนี้นะคุณลิลลี่ บ้านเมืองที่มีปัญหา ไอ้กระแสที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ มันมีคำคำเดียวแหละ เขาว่า เขาพูด มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นะครับ ไอ้ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายเขานี่คือใคร ไอ้แหล่งข่าวนี่คือใคร ใครเป็นคนพูด แล้วก็ไม่มีการออกมา คุณชีวิตก็บอกว่าแหล่งข่าวนะครับ เขาบอกอย่างนั้น เขาบอกอย่างนี้ ผมว่าสังคมไทยต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ ไอ้การที่บอกว่าเขานั่นเขาเนี่ย เขานั่นคือใครบอกชัดๆนะครับ ถ้าคุณกล้าพูดพอ คุณ คุณกล้าเปิดเผย คุณก็ต้องกล้าพูดในสิ่งที่มัน มันเป็นความจริงเมื่อถึงเวลาแล้ว ไม่งั้น โลกเราก็อยู่ในกระแสของ ใครก็ไม่รู้ เป็นไอ้โม่งคนไหนก็ไม่รู้ที่มาปล่อยข่าวแล้วก็เกิดปัญหา นะครับ แต่จริงเมื่อวานนี้ดูภาพรวมแล้วก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นขัดแย้งเลยนะ ยังเป็นทิศทางเดียวกันอยู่ใช่ไหมฮะคุณลิลลี่ ยังเหมือนเดิมเด๊ะเลยใช่ไหม
ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ดูคุณพิธาตอนตอนที่คุณหมอชลน่านแถลงว่า
นั่นน่ะสิ จับมือด้วยนะ
ทุกอย่างยังเหนียวแน่นกอดคอโอ้โห สาวๆอย่างลิลลี่กับพี่ตาหรือว่าสาวๆทั้งประเทศนี่อยากไปนั่งข้างๆแทนคุณหมอชลน่านนะคะ ตอนที่คุณพิธาเขาโอบกอดมาเนี่ยแหละค่ะ จริงป่ะคะพี่ตาคะ <laughs>
<laughs>
อ่ะ
ตอนโอบกอดใช่ไหม
ก็
ก็ดูอยู่ ดูอยู่ ก็แหมจะใช้คำว่าโอบกอดเลย
ค่ะใช่
ก็แบบว่า เอ่อ โอบหลัง โอบหลังแล้วกันค่ะ <chuckles>
เออใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บรรยากาศก็ชื่นมื่นดีนะคะพี่การเมืองนะคะก็แต่ว่า ทุกอย่างต้องดูกันต่อไปเออส่วนที่พี่ใหญ่พูดมาเนี่ยมัน คือถามว่าที่ผ่านมาก็พยายามเช็คข่าวกันดูนะคะแต่ว่าคนที่ไปเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ตัวจริงอาจจะเป็นตัวแทนหรืออาจจะเป็นเจ้าของจริงๆที่ไม่ใช่เปิดหน้าอะไรแบบนี้แล้วมั้งคะก็แต่มันก็เป็นเรื่องของการ เอ่อให้ข้อมูลส่งต่อกันมาค่ะพี่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็คงไม่สามารถจะมาระบุได้ว่าคนนั้นไปคนนี้ไปเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้ฟังจากปากเนาะเป็นการพูดส่งต่อกันมาเนาะพี่แจ็คเนาะ พี่ปูนะคะ
คุณคุณคุณลิลลี่เคยเล่นเคยเล่นเกมใช่ไหมไอ้ที่แบบยืนต่อกันแล้วกระซิบอ่ะ
พายกระซิบใช่ไหมคะ
เออไอ้คนสุดท้ายเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมว่า
เออ ค่ะ
สังคมสังคมไทยเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วเจ็บแล้วไม่จำสักทีไอ้เรื่องแบบเนี้ยแล้วก็มันกลายเป็นกระแสมาทำร้ายตัวเอง
อืม
ทำร้ายสังคมทำร้ายประเทศชาติซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมว่าตัวเนี้ยต้องบอกว่า มันเป็นสุญญากาศและเราเองทางสภาอุตสาหกรรม ทางผู้ประกอบการเองก็
ค่ะ
voice ไปหลายทีแล้วว่า
อืม
จริงๆแล้วเอ่อระยะเวลาเนี่ยถ้ามันเนิ่นนานไปมีผลเสียนะครับอย่างล่าสุดเมื่อเช้าผมดูข่าวที่พี่แจ็คส่งมาให้ ส่งออกติดลบ เจ็ดเดือนนะครับ
ค่ะ
เรา <coughs> เราขาดดุลไป น่าจะเป็นแสนสี่หมื่นกว่าล้านใช่ไหมซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมถือว่า ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ สถานการณ์การส่งออกมันไม่ดีมาตั้งนานแล้วพี่แจ็คเพราะว่า ปัจจัยเรื่องของการผลิตปัจจัยเรื่องสงครามนะครับเรื่องของต้นทุนที่มันพลังงานที่มันเพิ่มมากขึ้นส่งผลกระทบหมดเลยนะครับรวมทั้งสำคัญที่สุดนะครับใหญ่สุดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปคือ <coughs> เวลานี้ <coughs> กำลังการซื้อของลูกค้าเราลดลงไปเยอะ นะครับประเทศไทยอยู่ได้เนี่ย หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมาจากการส่งออก การส่งออกขณะนี้เครื่องยนต์เครื่องนี้กำลังจะมีปัญหา นะครับเราส่งออกไปยุโรปเนี่ยแต่เดิมสมมติส่งออกไปได้ร้อยหนึ่ง ตอนนี้มันจะเหลือเข้ามาสักเจ็ดสิบ นะครับเหลือหกสิบ นะครับเพราะว่ากำลังการซื้อมันลดลงนะครับการเจอสงครามของยุโรปเองก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรยังแก้ไม่ได้ อเมริกาเองไม่ต้องพูดถึงฮะตอนนี้ สภาพ เอ่อหนี้สาธารณะเกิดขึ้นมาสูงมากแล้วก็ สภาพคล่องของอเมริกาเองก็มีปัญหานะครับ มีคนทำนายว่า อนาคตอีกไม่นานนี้นะอีกไม่เกินสิบปีเราจะเห็นแบงก์ดอลลาร์เป็นแบงก์กงเต็ก ก็ มีความเป็นไปได้นะครับแต่ผมยังไม่เชื่อว่าอเมริกาจะปล่อยให้ค่าเงินตัวเอง โลถึงขนาดที่ ให้ให้หยวนเข้ามาแทนที่ด้วยนะซึ่งคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามก็คงต้องรอดู แบบระยะยาวกันต่อไปครับครับผม